สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องใหญ่ชินบัญชร ศูนย์พระโชว์พระสมเด็จมากที่สุดในภาคกลางนะครับ มีพระสมเด็จแสดงถึงหลักแสนองค์นะครับ เจ๊แท้ยังไงใหญ่ชินบัญชรพาไปพิสูจน์ มาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับใหญ่ชินบัญชรจะแสดงไว้อย่างนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วที่ส่วนที่เป็น
ครับสวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จนะครับ วันนี้เราอยู่ในห้องพระสมเด็จ ของคุณใหญ่ชินบัญชรนะครับ วันนี้เราจะพาชม รอบๆศูนย์นะครับ
สารพัด
นี่ครับ
รูปพระนะครับ ที่เรายังมีไข่มุกราตรี รูป นะ
ครับ
ตัวแก่
ชมถ้วยรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ
ผู้ชิม ผู้ชิมราคาได้นะครับ นี่จะแสดงไว้ที่นี่นะครับ นอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกับใหญ่ชินบัญชรนะครับ พระที่จัดแสดงอยู่ในศูนย์นี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ที่ใหญ่ เปิดให้ผู้เช่ามาเช่าพระด้วยตัวเองนะครับ ก็มีมากมายหลากหลายนี่นะครับ ทางช่องได้ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับ ใครอยากจะเห็นพระอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาใน Facebook ของใหญ่ชินบัญชรนะครับ แล้วคุณก็จะและทางช่องเนี่ยพยายามที่จะทำให้นะครับ ให้ครบทุกพิมพ์เลยนะครับนี่พระเป็นพระที่ใหญ่ชินบัญชร เปิดให้ FC ครูบาอาจารย์เช่าบูชากันอยู่นะครับ ครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ มีพระหลวงปู่ทวดมีพระ รอดอย่างที่ถักสีส้มขวาล่างเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อไม้กลายเป็นหินนะครับ หรือบางคนก็บอกกลายเป็นหินตาวัว สุดแท้แล้วใครจะเรียกนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกให้พระมีมูลค่ามีคุณค่ามากขึ้นนะครับ ทางช่องไม่ได้เตรียมเดิมกับพี่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่ใหญ่ว่าคลิปนี้จะเล่าถึงเรื่องอะไรบ้างครับ พี่ใหญ่เข้ามายืนนะ โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องใหญ่ชินบัญชรนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นหุ่น ไฟเบอร์ องค์สมเด็จโต หลวงปู่ทวดและหลวงปู่ทิมนะครับ ที่มีไข่มุกราตรีวางอยู่ด้านล่างนะครับ และอีกชุดหนึ่งนะครับ คือชุดนี้นะครับที่เราเห็นนะครับ แถวบนเป็นพระบูชาหลวงปู่ทิมแถวล่างเป็นลูกแก้วสารพัดนึกนางวางหน้านะครับ ที่ใหญ่ชินบัญชร มาให้ FC ผู้ ที่มาไหว้มาเยี่ยมเยียนศูนย์แห่งนี้ ได้ขอพรนะครับ ส่วนด้านหลังที่เห็นนะครับ เป็นรูปถ่ายพระสมเด็จ นะครับที่เคยได้รับรางวัลหรือเป็นที่ใหญ่หวงแหนของใหญ่ชินบัญชรนะครับ เพื่อให้พิพิธภัณฑ์นี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ใหญ่ชินบัญชรจะคุยอะไรกับทางช่อง เดี๋ยวเราจะมาคุยกับใหญ่ชินบัญชรนะครับว่ามีอะไรมาโชว์บ้างนะครับ สำหรับการโชว์พระขึ้นแต่ละองค์แต่ละองค์ที่ FC แนะนำนะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่ามันทำได้หรือไม่ได้นะครับแนะนำได้แต่ทำไม่ได้ก็เยอะนะครับ ทำได้อันไหนที่ทำได้โดยไม่แนะนำก็ไม่น้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับใหญ่ชินบัญชรว่าวันนี้จะคุยอะไร พี่ใหญ่ครับหลังจากเปิดมหกรรมช็อปพระ วันที่9ถึง 17ได้รับความสนใจขนาดไหนครับ
ครับ ก็คือไหลกันมาเยอะนะครับเพราะว่าเขาได้ราคาถูก
ครับ ครับ
นะครับ มีสตาร์ทตั้งแต่500 บาทนะครับ
ถึง
10,000 บาท
เฮ้ย 10,000 บาทมีคนซื้อ
มีครับ
10,000 บาทเป็นชุดไหน
ก็มันก็จะสวยขึ้นไปอีก
ครับ
นะครับ แต่เราจะคัดไปอีกเกรดหนึ่งไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
อีกอยู่โต๊ะหนึ่ง
นะครับ สตาร์ท500ก็หมดปุ๊บก็คือเราจะมี500เนี่ยมีอยู่ 2,000 องค์
ครับ
นะครับ ส่วนตั้ง 2,000 3,000 5,000 เนี่ยก็จะอยู่รวมกันแบ่งโต๊ะนะครับ
ครับ
ก็คือคุณต้องเลือกเอง
เฮ้
สมมติคุณจะหยิบปุ๊บอย่างเงี้ยคุณก็หยิบหยิบหยิบ
ยพี่ใหญ่เวลาพี่ใหญ่อยู่ตรงข้ามกับศูนย์พระ ศูนย์พระบอกว่าจะหยิบพระแต่ละองค์แต่ละองค์นี่โคตรยากเลย
ที่นี่เราคือไว้เนื้อเชื่อใจ
แทบ ครับ
นะครับ ไม่เราต้องมองอย่างนี้ว่าคนที่มาเข้ามาด้วยศรัทธา
ครับ
เราจะเข้ามาแล้วจะผิดไม่ได้ผิดหลัก
ครับ
เขาจะหยิบเอาไปฟรีหรือไม่อย่างไรเนี่ย
เป็นกรรมของเขา
มันเป็นเรื่องของเขาเพราะเขารู้อยู่แก่ใจ
ครับ ครับ
เพราะเรามีระบบกล้อง เห็นทุกมุมเห็นทุกช็อต
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้คุณหยิบเราเห็นแต่คุณได้ไปแต่มันจะไม่มีพุทธคุณโดยอัตโนมัติเพราะคุณไม่บริสุทธิ์ใจตั้งแต่ที่คุณมา
ครับ ครับ
แต่บางคนที่มาเขาบริสุทธิ์ใจเจตนาเดินมาถึงปุ๊บผมเอาอันนี้ผมเอาอันนี้
ครับ ครับ
เราก็จะมีถาดมาให้เขาเลือก
อันนี้เรามีพระประมาณ200รายการ
ก็อันนี้ถือว่ามากนะครับเดิมทีมีเยอะนะครับแล้วพื้นที่จัดแสดงจริงแล้วเรารวมแล้วเป็นเสร็จแล้วเนี่ยมีประมาณเกือบ100พิมพ์100อย่าง
ครับ ที่ให้ FC มา
บางครั้งเนี่ยเขามาชี้ตามตู้เลยนะเราก็ไปดูจากข้างในให้
ครับ ครับ
ถ้ามีเราก็บอกโอเคได้ไปแต่ถ้าไม่มีว่ากันไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยครับหลายคนนะครับไปเห็นเยอะแยะมากมายแต่ที่เนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้มาสัมผัสและจับต้องได้
ครับ ครับ
บางที่เนี่ยแอคแม่งอยู่ในตู้ไม่ให้ดู
ครับ
แม่งกวนตีนใหญ่โตโอ้โหไม่ได้มองหัวยันตีนแต่ที่นี่พระหยิบปุ๊บพระตกแตกผมไม่เคยเก็บตังค์ใครเลย
ครับ ครับ
แล้วผมไม่เคยเอาตังค์ใครด้วยบอกเฮ้ยคุณทำเสียหายผมไม่เคยพูดเลยไม่เป็นไรหยิบส่งมาเลย
พระ ที่แตกนะครับทำให้เราเห็นเนื้อใน
ใช่ก็คือ
ไม่ เป็นพิสูจน์อีกอย่างหนึ่ง
เรา กล้าจัดงานพวกนี้ขึ้นมาเราต้องสปอร์ตนะครับ
ครับ ครับ
เขาไม่ได้มีเจตนาถูกไหมเมื่อเขาไม่มีเจตนา
ครับ
เราจะไปเอาผิดเขาไม่ได้
ครับ
นะครับ เราจะต้องให้ใจกัน
ครับ
นะครับแล้วเขาจะรักเรา วันนี้ถ้าคุณได้ตังค์คุณจะไม่ได้ใจ
ครับ
แต่ของผมผมต้องได้ใจแล้วผมจะได้ตังค์
ครับ หลายคนบอกเสียงพระด้วยต้องซื้อพระด้วยใจโดยใช้ตังค์ซื้อ
ใช่
เซียนจะหายไพ่พระเลี่ยม
พอเวลาคุณหมดตังค์คุณก็มาตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ
ผมพูดเลยนะหลายคนโดนต้มมาเรื่องเนี้ยโดนไปหมดเป็นล้าน
พี่ใหญ่ในนี้เนี่ยอะไรได้รับความนิยมสูงสุด
ทุกอย่าง
ทุกอย่างอ่ะ
เพราะพระทุกอย่างที่เรามีนี้
ครับ
เราทำ YouTube ไปหมดแล้วแล้วเขาก็ดู
ครับ
YouTube
ครับ
เขาก็มาดูปุ๊บผมดูคลิปนี้เขาก็จะมาหา
เขา ครับว่าอยู่ตรงไหน
บางทีเราก็ไปดูจากข้างในให้เพราะว่าส่วนใหญ่เรายังไม่ได้เก็บ
ครับ ครับ
เพราะว่าทำ YouTube เนี่ยพระจะอยู่ที่เราเนี่ยเดือนหนึ่งก่อนจะลงลัง
ครับ ครับ
ลงลังเนี่ยแสดงว่าเราต้องเก็บ
ครับ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์งานนะครับเดี๋ยวผมจะมีงานใหญ่แจกพระแสนองค์
อีก
ประมาณวันที่ 11 กุมภาพันธ์
11 กุมภา
วันอาทิตย์เหมือนกัน
ครับ
แจกพระแสนองค์
ครับช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลแหละ
นะ ตรุษจีน
ตรุษจีน
คุณตรุษจีนเสร็จใช่ไหมไหว้รถไหว้ลาเสร็จปุ๊บเฮ้ยวันเที่ยวนี่วันอาทิตย์นะไหว้วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เที่ยวสิครับ
ครับ ครับ ครับ
มาเลยส่วนเรื่องเสื้อแหมผมนี่ดีใจเลยพอ
อ่า
FC ถามเอาสีอะไรดี
อ่า
อ้าวงานบุญก็ต้องสีขาวสิครับ
ครับ
เทวดาเข้าถึงเทวดารักษา
ครับ
ใครใส่เสื้อขาววันที่ 11 เดี๋ยวมีแจกโปรโมชั่นฟรีนะ
โอเค
ครับ
ย้ำนะครับต้องเป็นเสื้อสีขาวเท่านั้นนะ
ครับ
โอเค
กางเกงสีอะไรไม่รู้แต่เสื้อขอสีขาว
อันนี้ที่มีบอกขาวๆอย่างนี้ไม่ใช่นะครับดูทั้งตัวทั้งขาวทั้ง
ต้องขาวทั้งตัว
ข่าวต้อง
ตัว
จะแขนสั้นแขนยาวไม่รู้
ครับ
วันที่ 11 เจอกันนะครับแสนองค์
ปีหน้า
รออีกนิดนึงนะครับแต่เราขอประชาสัมพันธ์ไปก่อน
เฮ้ยพี่ใหญ่ พระแจกฟรีมีคนเอาไปขายต่อ
ไม่ต้องไปขายต่อแล้วครับแค่เอาไปงานประกวดผมก็ดีใจแล้ว
อ่า
ได้ฟรีไปติดที่หนึ่ง
ครับ
เยอะแยะมากมายเห็นไหมเหลือเชื่อไหมไปทุกสำนัก
ครับ
นะ
ตอนนี้พระแจกฟรีหรือพระให้ฟรีมีกันหลายสำนักหลายที่ หลายกลุ่มที่ชื่อว่าพระสมเด็จที่แจกฟรีมีที่ให้บูชามี
มีที่นี่มีหมดส่วนใหญ่ก็เอาไปประกวด
ครับ
ส่วนเรื่องการขายต่อเนี่ย เป็นส่วนน้อย
ครับ
นะครับเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่จะเก็บนะครับเก็บแล้วก็เอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในมุมของผมก็ว่าดีนะครับคุณจะได้รู้พุทธคุณนะครับถ้าคุณเอาพระไปแล้วคุณไปขายคุณไม่ได้พุทธคุณหรอก
ครับ ครับ
นะคุณได้ตังค์
ครับ
นะแต่ถ้าเอาไปแฝงปุ๊บรถแหกโค้งตกตึกไม่ตายตึกถล่มไม่โดนอะไรเงี้ยนั่นคือประสบการณ์นั่นคือพุทธคุณนะครับเราแนะนำอย่างนี้
ครับ ครับ อ่ะพี่ใหญ่ แจกเท่าไหร่ก็ไม่หมดมีโรงงานเองหรือก็ประโยคที่มันจบไป
ไม่ต้องลงงานแล้วครับเปิดประตูไปก็หนักใจแล้วเมื่อไหร่จะแจกหมดเนาะ
อ่า ครับ
จะได้มีที่เดินมั่ง
ครับ
ก็คือมันเป็นพื้นที่จัดแสดงจัดเก็บอยู่ที่นี่หมดเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยที่ว่าเราคิดว่ามันมีอย่างละ10-20
ครับ
องค์เนี้ยเราก็มาแพ็คใส่ถุงแล้วก็รวมใส่ลังแล้วก็ทำการแจก
ครับ ครับ
ในเทศกาลต่างๆนี่ฝาก
ครับ
นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไอ้สิ่งที่เราทำน่าจะเป็นประโยชน์
ครับ
คนไม่มีสตางค์เขาก็อยากได้ฟรีถูกไหมไอ้คนมีสตางค์เขาซื้อได้เลย
ครับ ครับ
เราจะต้องมองระดับชนชั้นล่างชั้นกลางชั้นบนถูกไหม
พระแจกฟรีนะครับใครว่าไม่มีคุณค่านะครับไอ้พระแจกฟรีคือพระที่เราขายกันแพงๆในปัจจุบันนี้แหละ
ใช่
เพราะในอดีตนะครับ การขายพระแต่ละองค์เนี่ยมันเขาไม่ใช่เขาไม่ทำพระเพื่อขาย เพื่อก็เป็นที่ระลึกในวาระงานต่างๆครับ
เพราะว่าถือว่าร่วมบุญเขามีของแลกเปลี่ยนไงนะคุณทำบุญเรามีไอ้นี่ให้
ครับ ครับ
เราก็เช่นกันใครมางานเราใครอยากจะทำบุญก็ใส่ตู้ไป
ครับ
นะเป็นเรื่องสิ่งน้ำใจกันนะครับแล้วเราบอกว่าเราแจกฟรีบางคนก็มีศรัทธาเอาใส่100 50 บาท2 บาทเราก็เอาร่วมบุญกัน
คือ พระแจกฟรีทางช่องพยายามทำ YouTube ว่าแจกเนื้อนี้เนื้อนี้เพื่อที่จะว่าถ้าคุณไม่ชอบหรือไม่ใช่นะครับ
ครับ
ไม่ต้องเดินทางมาให้เสียเวลา
ใช่ก็ส่วนใหญ่ไหมงานผมอลังการมาก
ครับ
คนเต็มเปี้ย
ครับ
แล้วก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วทุกครั้งที่จัดงานคนแน่น
ครับ
นะครับก็ มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะจากวันนี้ 1,000 กลายเป็น 1,200 1,500 ปัจจุบันก็น่าจะร่วม
ครับ
2,000
ครับ
ก็ถือว่าจัดงานแล้วได้แบบนี้ถือว่าโอเคนะ
พี่ใหญ่พระแจกฟรีเนี่ยไอ้พระที่เนี่ยพระในโครงการช็อปเนี่ย ส่งเข้าประกวดได้
ก็ส่วนใหญ่ผมก็ติดนะ
ครับ
ติดหมดอย่างผงสุพรรณก็ติดเพราะทวดกับไม่ขิดก็ติด
ครับ
ไกเซอร์หน้าเดียว
ครับ
นี่หน้าเดียว
ครับ
ก็ติดที่หนึ่ง ติดที่หนึ่งผมขายอยู่100,000
ครับ
แต่อันเนี้ยคุณมีเงิน 3,000 คุณก็ซื้อได้เลย
ครับ
ผมก็ท้า1 ใน 3เหมือนกัน
ครับ
พระที่นี่ที่โชว์นี้1 ใน 3ผมท้าหมด
ครับ
ยังไงก็ติด1 ใน 3
อย่างกับสมเด็จพิมพ์คะแนนหรือสมเด็จนางใน
คะแนนเพิ่งได้ที่2มา
ครับ
อ่ะ เล็กราคาไม่เล็กนะครับเราก็ให้มันเป็นมาตรฐานไว้ว่าให้อยู่ระดับนี้ไม่ให้สูงระดับนี้
ครับ ครับ
คือมันจะได้คิดเงินง่าย มันจะบอกโอ้ไอ้นี่ 3,000 ไอ้นี่เท่าไหร่อะแต่เดินไปถามมันยุ่งยากตีราคาเลยเอาเนี่ยผมบอกว่าหมดเนี่ยชุดเนี่ยทั้งชุดเนี่ย 3,000 ชุดนี้ 5,000
ครับ
เขาก็จะรู้เลยอ๋อชุดนี้เขาก็จะ
แถวหน้าแถวหน้า3,000แถวหลัง
เขาก็จะปั๊บปั๊บปั๊บเลยเขาจะรู้ทันที
เอ้ยมีคนมาซื้อทีสูงสุดเท่าไหร่
ก็แสน
แสนบาท
ถือว่าสูงนะ
ครับ
องค์เดียวด้วย
องค์เดียวด้วย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาดูคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ พี่ใหญ่ชี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะดูคร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับ
คือพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับนอกจากแสดงในตู้แล้วนะครับเวลาเดินทุกคนเข้าจะมาถ่ายรูปเซลฟี่
ครับ
กันเยอะแยะมากมายก็ว่าโอ้ยเนี่ยผมมาเห็นพระแล้วพระมันเก่าจริงนะ
ครับ
แล้วให้เห็นแล้วพระที่แบบในตู้บางทีมันสัมผัสไม่ได้
ครับ
เราก็เอามาจัดแสดงเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะเป็นชุดเบญจภาคีออกที่วัดกลางคลองคอยสมเด็จโตผู้สร้างนะ
ครับ ครับ
ก็ชัดเจนชุดเบญจภาคีเนื้อสำริดสมเด็จโตเป็นผู้สร้างสร้างปี2411กับ2412 นะครับแล้วหลวงพ่อปานแล้วโคตรไม้สัก
ครับ
ท่ากระดานชินเงินนะครับ
ครับ
พระสมเด็จเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพระที่ทำ YouTube ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกศบัวตูมติดงานอาจารย์อาราม
ครับ
นะครับติดที่หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็สมเด็จที่กดด้วยมือนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ล้นเหลือ
ครับ
ไกเซอร์อย่างเงี้ยแล้วก็พระมันบุญมาพิมพ์จักรพรรดิที่บอกหายากสมัยก่อนนะผมพูดปากเปรี้ยวแค่ ไม่มีใครรู้จักเลยปัจจุบันนะแยกพิมพ์แล้วครับพิมพ์จักรพรรดิ แต่ก่อนพูดไม่เชื่อนะ
ครับ
สุดท้ายต้องเอาคำพูดเนี่ยไปเขียนลงในบัญญัติในงานประกวดก็เหลือเชื่อนะครับแล้วก็เป็นพระสายเหนือนะครับ
ครับ
ปู่ทวดของสุพรรณ นางพญาซุ้มกอ เยอะแยะมากมายที่นี่เราจะมีหลากหลาย
ครับ
อะไรที่หลากหลาย ต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็หลวงพ่อทวด เป็นพระกรุนะครับมเหสวนที่นักร้องดังเคยแฝงอยู่ปัจจุบันเราเคยเอามายัดกรุด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ที่สุพรรณบุรีแล้วก็สุพรรณหลังผ่าน
ครับ
ครับ
ไฮไลท์เพิ่งทำ
ครับ
YouTube ไปก็คือ หลวงปู่สุขฝังตะกรุดโทน
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
นี่
แถวหลัง
ส่วนแถวหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพระกรุนะครับพระกรุ
ครับ
ยอดนิยมนะครับ
ครับยินดีต้อนรับโกอ้วนนะครับวันนี้มาเยี่ยม
ครับครับสวัสดีครับโกครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวจะให้มาชมบารมีอีกรอบหนึ่งนี้นะครับ
นี่มาแล้ว โอเคสวัสดีครับผมโอ้โหโชค
ได้ยิน กิติศักดิ์มานาน
ครับ คนดังคนดัง
ได้ยินกิติศักดิ์
คนดังแห่งยุคครับ
ต่างคนต่างได้ยินกิติศักดิ์ของกันและกัน
<laughs> วัน
ต่างคนต่างเป็น FC ของกันและกันเดี๋ยวโกอ้วนนักพักผ่อนเลยครับเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมและนี่นะครับ
วันนี้ นี่ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นไอ้นี่ยอดขุนพลนะครับหมูลบนะครับพระกุคำว่ากุกับไม่กุเนี่ยมันมีข้อดูนะกรุก็ต้องมีคราบมีไข่มีไข่วัวแล้วก็ขี้กุต่างๆนะครับมีผิวพรรณที่ไม่เหมือนไข่มีเอกลักษณ์
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็สายลงมือทีมนี้ก็ถือว่าเหลือน้อยลงนะครับก็เป็นปี15 ผมไม่เล่น17เพราะสมาคมเล่น17ผมเล่น15 เพราะว่าผมไปล่าโล่ปี15นะครับก็เลยได้เปรียบ
ครับ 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 ครับ
ครับ
นะที่อื่นไม่รู้
ครับ
ครับ
เพราะว่าผมรู้ว่าตอนหลวงปู่แข็งแรงอะเล่น15
ครับ
ครับ
แต่17หลวงพ่อนอนเตียงครับขอโทษนะ
ครับ ถูกต้องครับ
อันนี้เราพูดเป็นหลักความเป็นจริงนะ
ครับ
เชื่อไม่เชื่อไม่รู้เพราะมีภาพอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าไอ้กิ่งชินบัญชรน่ะที่บอกว่าไม่มีการสร้างไอ้99อ่ะ
อ่า
แล้วหลวงพ่อถือได้ยังไงไอ้99
อ่า
อ่ะเถียงไม่ออกปัจจุบันเนี่ยครับคือน้ำลายตัวเอง
ครับ
นะครับ ก็เป็นพระพื้นที่แล้วก็เป็นพระด้านหลังก็เป็นพระกรุอีกนะครับแล้วก็เป็นพระหีบที่หลายคนเปิดเยอะแยะมากมายก็มาดูความเก่ากันนะครับส่วนจากเก๊แท้เทียมเนี่ยต้องไปตัดสินใจด้วยตัวเองคุณเห็นแล้วคุณว่าใช่คุณก็เช่าไม่เห็นแล้วมันไม่ดีก็จะไปเช่ามันนะ
ครับ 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 ง่ายๆครับ
ง่ายๆเลยไม่ต้องไปซับซ้อนอะไรเลยครับ
นี่นะครับก็ติดตาม Facebook ของใหญ่ชินบัญชรทางไหนบ้าง
ครับก็ใหญ่ชินบัญชรนะครับแล้วก็ YouTube ผมก็ FC ใหญ่ชินบัญชรก็พิมพ์แค่นี้ก็รู้แล้วครับ
ครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปโกอ้วนเยี่ยมศูนย์หรือใหญ่ชินบัญชรเยี่ยมศูนย์อีกคลิปหนึ่งนะครับ เสียดายวันที่อาจารย์สุรพลอาจารย์ธนวัฒน์มาผมไม่ได้มา
มาจับพลังกันมันน่าดูเลย
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ใหญ่ครับผม
<laughs> ก็ถือว่า
ครับสวัสดีครับ
ครับผม